การเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกรณีศึกษาเป็นต้น กิจกรรมที่นำมาใช้ควรช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสาร การนำเสนอ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเหมาะสม บทบาทของผู้เรียน นอกจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับครู และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันอีกด้วย ครูต้องลดบทบาทในการถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียนในลักษณะการบรรยายลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ คุณครูในกลุ่มสาระช่วงชั้นที่สอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวนักเรียนเอง จึงได้จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับแต่ละวิชา โดยเน้นให้เป็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มบูรณาการ การสอนแบบบูรณาการเป็นการเรียนการสอนที่ผสมผสานและเชื่อมโยงแต่ละวิชาเข้าด้วยกัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ที่หลากหลาย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ในช่วงชั้นที่สอง เราได้บูรณาการในวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ ศิลปะ คอมพิวเตอร์ และสุขศึกษาเข้าด้วยกันในแต่ละหน่วย นักเรียนจึงได้ความรู้และทักษะสำคัญจากหลากหลายวิชา รวมถึงได้ฝึกกระบวนการคิด การแก้ปัญหา และกระบวนการทำงานไปพร้อมๆกันอีกด้วย สอง กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ การจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ทั้งวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนออกเสียงได้อย่างถูกต้อง โดยใช้ทั้งครูและสื่อการสอนในการออกเสียงแบบต่างๆ รวมถึงมีการฝึกสนทนาถามตอบ การพูดนำเสนอข้อมูลต่างๆ ตามเนื้อหาของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ รวมไปถึงการสนทนาจริงกับคุณครูชาวต่างชาติ และตัวอย่างที่นำมาเสนอวันนี้มาจากการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในหัวข้อ The Weather
Hello. My favorite weather is rainy. I wear raincoat, boots, and umbrella. The rain weather starts in May to October. That's all.
สาม กลุ่มสาระภาษาไทย มีการจัดการเรียนการสอน สาม ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นการสอนแบบ Flip Classroom โดยคุณครูส่งเว็บไซต์ที่มีความรู้ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าก่อนเข้าห้องเรียน เมื่อถึงเวลาเรียน คุณครูและนักเรียนจะร่วมกันอภิปราย ถามตอบเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้ศึกษามา และทำกิจกรรมในชั่วโมงเรียน เช่น การทำแบบฝึกหัด การเฉลยแนวคิดของคำตอบร่วมกัน การทำกิจกรรมที่เน้นการสื่อสาร เช่น การอภิปรายหรือแสดงความคิดเห็นเป็นต้น สอง การใช้เกมการศึกษา คุณครูจะมีการชี้แจงขั้นตอน กติกา ของการเล่นเกมที่คุณครูกำหนด ให้นักเรียนเล่นเกมการศึกษาออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เรียน และ สาม การใช้คำถาม อาร์ ซี เอ ได้แก่ Reflect หรือการสะท้อน ให้นักเรียนสะท้อนความรู้สึกหรือมุมมองของตนเองที่เกิดขึ้นในขณะร่วมกิจกรรมหรือการเล่นต่างๆ Connect หรือการเชื่อมโยง ให้นักเรียนได้คิดเชื่อมโยงระหว่างองค์ความรู้เดิมกับสิ่งที่ได้ทำในกิจกรรมที่เพิ่งสิ้นสุด และ Apply หรือการปรับใช้ นักเรียนจะได้บอกหลักการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ สี่ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ การสอนวิทยาศาสตร์มีหลายรูปแบบ ได้แก่ แบบสืบเสาะ แบบค้นพบ แบบสาธิต แบบทดลอง แบบบรรยาย แบบอภิปราย แบบพูดถามตอบ การจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนต้องเลือกวิธีสอนหรือกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนมีประสบการณ์ด้วยตนเองให้มากที่สุด อาจนำวิธีหลายวิธีมาผสมผสานกันให้เหมาะสมกับเนื้อหาและสภาพการโดยทั่วไปในชั้นเรียนเป็นส่วนใหญ่ หลักในการสอนวิทยาศาสตร์มีขั้นตอนในการสอนดังนี้ หนึ่ง สร้างสถานการณ์หรือกำหนดปัญหา สอง ตั้งสมมติฐาน สาม ออกแบบการทดลอง สี่ ทดสอบสมมติฐานโดยการทดลองและการสังเกต และ ห้า อภิปรายสรุปผล และตัวอย่างที่นำเสนอในครั้งนี้เป็นการทดสอบเรื่องของการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งโดยการสร้างแบบจำลอง เพื่ออธิบายและเปรียบเทียบการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็ง ห้า กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การแก้ปัญหา รวมทั้งมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านสื่อการสอน และชุดกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งนี้ ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ และส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และจากผลการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในทุกรายวิชา จึงทำให้มีการใช้การเรียนการสอนแบบ Flip Classroom ควบคู่ไปด้วย โดยให้นักเรียนศึกษาความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตนอกห้องเรียน หรือนอกเวลาเรียนมาก่อนล่วงหน้า เพื่อใช้เวลาในห้องเรียนในการทำการบ้านและการทำกิจกรรมแทน วิธีนี้ทำให้นักเรียนมีเวลาศึกษาบทเรียนมาก่อนผ่านคลิปวิดีโอ นักเรียนจะสามารถดูคลิปวิดีโอเมื่อไหร่ก็ได้ และถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูซ้ำได้ และเมื่อถึงเวลาเข้าห้องเรียน คุณครูสามารถให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น แก้โจทย์ ทำงานกลุ่ม หรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับบทเรียนที่ได้ศึกษามาล่วงหน้า พร้อมทั้งแนะนำถามตอบปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อีกด้วย และสุดท้ายยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานหรือ Project Based Learning ที่เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า หรือปฏิบัติงานตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจ ซึ่งนักเรียนจะต้องฝึกกระบวนการทำงานอย่างมีขั้นตอน มีการวางแผนในการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ จนการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และกระบวนการทุกอย่างเหล่านี้ เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในช่วงชั้นที่สอง ที่เน้นกิจกรรมให้เป็น Active Learning เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนมากที่สุด